ผัดกะเพรากุ้งไข่ดาวจ้ะพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายมีเมนูมานำเสนออีกแล้วจ้า เมนูมื้อนี้กะ กุ้งผัดกะเพราจ้าพี่น้อง เผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บนัวนัวยั่วยั่วนี่ละจ้า กุ้งสิบโตจ้าพี่น้อง กะ เครื่องปรุงกะบ่มีหยังมากมายเนาะจ้าพี่น้องกะเห็นเห็นอยู่แล้วละ เนี่ย เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยจ้า โอเคจ้า เฮามาลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า ขั้นตอนแรก ยายก็สิใส่น้ำมันลงไปนะจ๊ะพี่น้อง น้อยหนึ่ง แล้วก็ตามด้วย พริกที่เฮาอันตำไว้เนาะจ้ะ ยายมักเผ็ดยายก็สิใส่เผ็ดๆเนาะสูตรบ่ตายโตได้จ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะผัด แต่ว่ามันก็ง่ายเนาะจ้ะพี่น้องสำหรับทุกคน ไผก็เฮ็ดได้อาหารง่ายๆ ก็คือผัดกะเพรานี่แหละจ้ะ เนี่ยยายก็สิผัด พริกกัน ให้หอมไปซะก่อน พริกเริ่มหอมแล้ว กุ้งลงไปเลยจ้ะพี่น้อง แหมสิเป็นตะเผ็ดอีหลีเนาะมัน หลังจากนั้นก็เตรียม หัวหอมกับอัน ถั่วนะจ๊ะลงไปก่อนไปผัด เพราะว่ากุ้งเฮาก็สิบ่ได้ผัดโดนอยู่แล้วนะจ๊ะพี่น้อง ไว้โดดมันกะ สิแห้งสิบ่แซ่บ ซอสหอยจ้ะ เอาตามชอบสูตรไม่มีตายตัวนะคะ ซีอิ๊วดำหวานนิดนึง ซอสแม็กกี้นิดนึง แล้วก็ตามด้วยรสดี ตอนหนึ่ง แล้วก็น้ำตาลทรายช้อนหนึ่ง ช้อนชาเนาะพี่น้อง ผัดเข้าไปจ้ะ สิบโตก็บ่น้อยเด้อจ้ะ ผัดให้กุ้งสุกพี่น้อง บ่มีหยังเนาะใส่พริกแดงเข้าไป อันใบกะเพรา แค่นี้เสร็จจ้ะ ผัดให้กุ้งสุก พร้อมเสิร์ฟ ง่ายๆสไตล์ยายผ้าคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าสูตรนี้รับประกันความแซ่บจ้ะ ซิม แซ่บอลังการงานสร้าง โอเคนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวตักใส่จานเสิร์ฟพร้อมๆกันเลยจ้า เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องกะเพรากุ้งไข่ดาวจ้ามื้อนี้อาหารจานเดียวของยายจ้ะเสร็จสับเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้ะพี่น้อง สีสันเป็นตะเผ็ดอยู่จ้ะ กับอันไข่ดาวข้าวน้อยหนึ่งกับหลายหลาย โพดโพบักโมกแตง <laughs> โอเคนะจ้าสำหรับมื้อนี้ยายก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะคันมักก็ขอให้กดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามให้ยายในเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า